มันจะเฮ็ดจนก็ไปเชื่อมกับถนนมะลิวัลย์
ฉันในยาวไม่อยากให้
วันนี้มันต้องเฮ็ดทีละล็อกทีละล็อก
มันเป็นเวลานั่นน่ะ
เพราะมันจะต้อง
มันบ่มีมูล
เพราะน้ำเพราะข้างล่างนี่มันน้อย ข้างล่างนี่มันน้อย
ผมงามเลยนะเจ้า
ฮะ เอามือนี่แหละ นั่งนี่หรอก เห็นยายบอก
เพราะว่าน้ำมันลงหม่องเดียว เพราะว่าน้ำจากโรงพักมันลงมาลาดตะลุงบ่ได้
แต่ว่า
น้ำจากโรงพักเนี่ยมันไปอยู่ปั๊มเอสโซ่เนี่ย
ไปวันเสาร์
มันต้องทะลุข้าม
เลยไปเข้าไปสามโมง
นี่น้ำไปขอนอยู่หั่น
ใช่คันใหญ่สิคันใหญ่นี่10 ล้อสิพ่อ
รถเก๋งเขาต้อง
นี่ว่ามันรถคันใหญ่10 ล้อ
รถเขาไปใส่รถกบไปนั่งร้องผู้เดียวเนี่ย
มันอยู่ในน้ำไหมรถไปตูดไปฮอดเลยอยู่แม้ว่าสั่งมันค่อยรู้จักว่า ตูดเก่งประมาณ
สามหมอ900 900กว่าหมอละ300กว่านอกเวลาน่ะมันเสาร์นะโลด
นี่น้องเจ้าก็ไปหรือว่ามันก็ไป
เขาเลือกหมอได้เขาจะเลือกหมอได้เขาเลือก
เพื่อระบายไปเรื่อย แบ่งน้ำไปเรื่อย แต่ก่อนจากโรงพักนี่มันทะลุมาแล้ว
จากบ่ปีน
ให้บ้านนอกเลย
บ้านนอก
ไอ้บ้านไทยสุดหินไว้หลัง แล้วก็ที่เขาไปกินน้ำยายมีร้าน ไปคุณยินเรื่องจะซุ่มเหรอ น้าหลายเด้เนี่ย
แพ้แล้ววันนี้
โอ้เสียใจเนาะ
เล่นแจ้แล้วเหมือนวันนี้มาไก่กับแพ้แล้วมีรายได้แต่ละเดือนเนี่ยมีรายได้
จำไม่ได้
เงินค่าเช่าเงิน
เห็น
เออบุญเลย
เคยเว้าบอก
มันถูกแล้วมันเฮ็ดให้ แบบว่า เพราะว่า
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าว
ไปว่าไปมันบ้าน
มาเนี่ยได้เสียเลยบ่ตก
เก่งจังปังดือ
แข่งจังปังเลย
แต่ว่ายายเมียไปกับรถนี่
เพราะไงละวินหน้าตาคล้ายๆก็บักอันหนาไม่เฮ่เนี่ย
ก็จะว่าพี่ตัวคนเดียว ไม่มันไว้ มันก็เพิ่นไว้บอกแม่เลย
อัน สมัย ตาบุญนี่ยินพระต้นสีท้าเนี่ย ค่อยรู้จักเราเลย
ว่า
เราเป็นผู้จังไหนยินเราเลยแหละ
แม่แล้วเนี่ย แม่แล้วเนี่ยเป็นน้องพระต้นสีดาแม่แล้วเป็นน้องพระต้นสีดา เบิ้งก็ยังเบิ้งเบิ้งนะ
เราอยากเรา
เบิ้งหน้าแล้วเป็น
บ่แม่นวะเป็นคนละ เป็นคนละนั่นอยู่ ทั้งแม่ผมเนี่ย แม่ผมแม่ยายผมแม่ยายผม ครับอันผู้ที่ท้าเป็นพี่น้องกัน เด้ ผู้นี้จะมาเอาแต่งงาน ผู้ที่ท้าก็ไปอีกนิดนึงนะ มีผู้ที่อยู่เปิดแต่ที่มาเป็นผู้ที่ท้ากับ น้าผม
มันจะมียินลักษณะเจ้าคือเจ้า มันคือตั้งแต่ทานเนี่ย
คือจะได้ล่ะ
คำว่าคำจากกับคือว่า
แต่ของเขามันไม่มีทีม
พี่บุญ กับปูดอนได้ไหมเป็นไร
ผู้ดอนน่ะ
อันเพราะงั้นน่ะ
การที่เลือกไม่ครบองค์ประกอบ
แนวเจ้าแบบเสียงน้อยมันเข้าเสียงน้อยนะ มู่ยายสังวานเนี่ยเนาะ
ไม่กินแน่ก็ต้มหนังได้กินได้เจ้าของหลายกูเรื่องยำนะดอกเว้ย
นี่แต่ใจหาดระวัง
หน้ายังก็เขาว่าเนี่ย
อย่างน้อยกัน มันเป็นน้ำแนวไอ้หลีแล้วน่ะ
ไปบ้านไผ่
นายสุพลกับบ่เป็นอย่างเนาะให้บ้านเดียวกัน
นี่แล้ว
ส่วนมันเอาหูไปทางอื่นแล้วเขาเห็นเหตุการณ์
ไว้ไปเนาะโอ้
ตั้งนายกวันนี้ลงคะแนนลงหาเสียงเนาะ หาเสียง
มันมีไว้เลย
ประมาณหาเสียงไปหาเสียง
สองชิ้นกินเลย
เอาสองชิ้น
สองชิ้น
ยาย
ไปเลยว่าพอแล้วพอแล้ว นี่แหละสองชิ้นพอเนี่ย
ไว้อยู่น้ำเนาะ
ถามเจ้าของ
พอได้สองชิ้นสุดท้ายลูกเลย
เดี๋ยวฟังใจว่ากันให้เลือก
เข้าใจมัน
คือมันบอกซุบซิบเราอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเสียกับพวกอีก
เป็นความที่มาฟัง
อย่าซุบซิบบอกใครเปิดเผยดิ
ว่าขี้ข้านลูกก็บอกว่าขี้ข้านลูกกินเข่าอยู่
ตรงๆเลยที่
ตรงๆเลย
เดี๋ยวเลยมันดักใครเรา แค่มันเสียบเสียบเสียบมันก็ถึงไหมล่ะ
อันนี้มันเป็นกระตักกระตักกระตัก
แก้วมีหรอเนี่ย
เขาว่าเป็นแก้นี่เสียบปั๊บปั๊บปั๊บ
แม่นแม่น บัดเอาอย่างกับแม่
ใหญ่แล้วได้ตัดทิ้งเลยเนี่ย
คิดว่ามืออันนี้หมอ อันนี้ต้องปกป้องกับแม่แล้ว
เขาถามว่าลูกเป็นลูกแพ้ไหมเนี่ย มันเด็กเรื่องที่แม่มันยังไงมันไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวหาก่อนนะโอ้ยแม่เนี่ย เฮ็ดมาแล้วจะกี่หายบ่หายเนาะ เฮ็ดมาแล้วจะกี่เป็นเด็กกูบ่รู้อ่ะ
พี่นั่น
เราบ่รู้ว่าเอาเรื่อง400,000
ผู้ยาวเราที่บ้าน
เอาบ้านเราไปอยู่นี่สองหลังเดียว
มีโอกาส
ที่บริจาคหัวใจกับ